ม ชุบเปียก
เหนื่อยโอ้ย
โทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตก เป็นพื้นหินเลย โอ้ แค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อย
โคตรอ่ะ เหนื่อย กระเป๋าก็อันนั้นหนึ่ง กระเป๋าก็หนักไอโฟนก็ต้องแบก
ไอแพด ก็ต้องแบกไอ้เหี้ย
เออ
มึงอย่าไปเบียดมันไหลมันเดินขึ้นมา
ฉันไม่ชอบถ่ายรูปหรอก
คุณเรื่องจริงๆนะเมื่อกี้
มีรถเหรอคะ
รถ
โอ๊ย ขวาพี่ขาขวาขวา ว้าย โอ้ย ทำไม
เขามันเหนื่อยขนาด
พี่ฉันบอกว่าปีนเขาแป๊บเดียวเองไม่เยอะอี ออกกำลังกาย ปวดขา ระวังรถนะว้า เหนื่อย หอยนางอุตสา
จะให้ไม่เหนื่อย
ปวดขาก็ปวดโอ้ย
โอ้นั่นไง
ทำไมครูเขาไม่เช่ารถกอล์ฟให้เราวะ
ทำไมคุณเขาไม่จ้างรถให้เรา
เออ โอ้ย
ถึงแล้วอะไรนะ
รถแรง รถพี่มันแรง
อะไรนะบักบักบักอะไรนะดอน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 ลานไดมอนด์ปะ
ว้าย กรี๊ดสะดังเลยนะอ้ำ
แล้วมีในนี้ด้วย
โอ้ย
โอ้ย ว้ายเหี้ยไม่ได้ดูทาง
คุยเลิศนะ
เลิศอยู่
แต่เหนื่อย คนที่ตัดสินใจไม่มานี่คือแบบโชคดีแล้วนะ
เออแต่ภาพมาดูเรา
ตรงนี้มันจะเป็นอุ้ย ถ้าเกิดใครแบบไม่มองคือแบบ
ตาย
จุ้มลงไปอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
กูระวัง ไอ้เพียงควัน
มาครบหรือยังคะ
ครบแล้ว ครบแล้วค่ะ ด้านหลังเขาเดินช้าเฉย
โอ้ยปวดแขน